วันนี้พรรคไทยภักดีได้ฤกษ์งามยามดีเปิดรับสมัครสมาชิกพรรคและว่าที่สส วันแรกทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักโดยมีกลุ่มต่างๆและภาคประชาชนที่มีอุดมการณ์ปกป้องสถาบันเข้าแสดงความยินดีและสมัครสมาชิกอย่างคับคั่ง ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีถือฤกษ์วันที่ 9 ตุลาคมเวลา 9:09 น.เปิดรับสมัครสมาชิกพรรคและว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคทั่วประเทศซึ่งได้รับกำลังใจเป็นช่อดอกไม้จากเครือข่ายร่วมอุดมการณ์เช่นกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกลุ่มรามคำแหงปกป้องสถาบันกลุ่มเพื่อนธนิก ขณะที่ภาคประชาชนอาทิพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะคุณหฤทัยม่วงบุญศรีและดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อีกทั้งยังมีสมาชิกจากพรรคอื่นๆอย่างนายถาวรเสนเนียมสสพรรคประชาธิปัตย์และนายไพฑูรย์แก้วทองอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่างเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างพร้อมเพรียง นายแพทย์วรงค์ได้แถลงเปิดตัวพรรคอย่างเป็นทางการประกาศตัวพร้อมนั่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่การจะรับไม้ต่อขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชนพร้อมวางยุทธศาสตร์การจัดเตรียมผู้สมัครสสแบบเขตและบัญชีรายชื่อทั้งประเทศซึ่งมีเป้าหมายเปลี่ยนแปลงระบบนักการเมืองระบบตำรวจระบบการศึกษาเน้นปลูกฝังให้เยาวชนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความรู้ถึงรากเหง้าของความเป็นไทย
ผมพูดแบบตรงไปตรงมาครับพี่น้องครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนว่าคนเหล่านี้ ได้มีพฤติกรรมในการจับจ้วงเบื้องสูง อ้าง จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ อ้างที่จะแก้ไขมาตรา 112 รวมทั้งจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ใช้วิธีการปลุกปั่นลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่โดยอาศัยอาจารย์ชั่วๆในมหาวิทยาลัยครับ และกระบวนการเหล่านี้ได้ขยายใหญ่โตครับ เป็นการเชื่อมโยงทั้งในสภา นอกสภา องค์กรต่างประเทศและเครือข่ายต่างประเทศ สิ่งที่พวกเราทำได้พี่น้อง เราทำได้แค่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเราเอาความจริงมาบอกกับพี่น้องประชาชน และอย่างที่สอง เราพยายามใช้ข้อกฎหมาย1 ปีที่ผ่านมานี่คือบทสรุปที่เราคิดว่าการปกป้องสถาบันหลักของชาติไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำแค่สองอย่างนั้นไม่เพียงพอครับพี่น้อง ไม่เพียงพอ สิ่งที่จะต้องทำและให้เกิดความยั่งยืน ต่อสถาบันหลักของชาติมากที่สุดนั่นคือ ประชาชนต้องอยู่ดีกินดี รัฐบาลต้องซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ ผมยืนยันนะพี่น้องและผมท้าเลยครับว่า ถ้ามีสององค์ประกอบนี้ประเทศชาติมั่นคงแน่นอน สถาบันหลักของชาติมั่นคงแน่นอน คำถามถามว่า แล้วเราจะทำอย่างไร ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ผมอยากจะดึงความรู้สึกของพี่น้องทุกคนย้อนไปสู่ต้นกำเนิดหรือรากเหง้า ของปัญหาประเทศ ผมยืนยันนะฮะในฐานะที่เป็นนักการเมืองมาหลายปีฮะ ปัญหาของแผ่นดินนี้เกิดจากนักการเมืองครับพี่น้อง จนกระทั่งนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร ถ้าพี่น้องจำได้การปฏิวัติรัฐประหารหรือการฉีกรัฐธรรมนูญนั้นเกิดจากนักการเมืองครับ และพี่น้องจำได้ไหมครับว่า ช่วงที่ผ่านมามีการตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ และกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยพี่น้องไปเปิดอ่านได้เลยเขียนไว้ชัดเจน ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสส เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมา ช่วง 20 ปีก็คือระบบบัตร2ใบสสไม่ใช่ตัวแทนประชาชน แต่สสคือตัวแทนของพรรคการเมืองและนายทุนเจ้าของพรรค สิ่งที่ผมเศร้าใจคือ ขณะนี้สมาชิกรัฐสภายังเหิมเกริม ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อไปสู่สิ่งที่ในอดีตมันสร้างปัญหากับประเทศ